โสดก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
ค่ะ
โอ้ย
ค่ะก็ feedback แบบดีมากคือบ้านสาวโสดเนี่ยเป็นละครที่เรียกได้ว่าเป็นละคร comedy เบาสมองมากสำหรับมุกคือเหมือนแบบว่าดูแล้วเหมือนแบบมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความแบบสดใสร่าเริง
อืม
ตั้งแต่แบบ costume นักแสดงทุกอย่างแบบไปด้วยกันคือไปทางแบบตลกหมดเลยแล้วก็ตอนนี้คือแบบหลายๆคนก็อาจจะเครียดเรื่องหลายๆอย่างเรื่องเศรษฐกิจต่างๆอะ
อืม อืม
เวลามาดูอะไรแบบเนี้ยมุกก็คิดว่าแบบเขาแบบจะได้รับความสุขไปเต็มๆค่ะ
อืมเหมือนมุกก็ได้ทำอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะในเรื่องอ่ะเดี๋ยวไปทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือตอนรับเล่นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นนางเอกคุณหนู แต่ว่า
เออ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องมาปลอมตัวเป็นคนใช้มาปลอมตัวทำนั่นทำนี่
อืม
โดนยัดใส่กระเป๋าโดนเอาลิปสติกทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามีหลายอย่างให้ทำมากแบบแต่ก็สนุกดีไม่เคยทำค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ
อืม
comedy มันก็อาจจะแบบ มีอะไรที่มันแบบอาจจะ เป็นตลกอ่ะเป็นแนวตลกไปไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกดีค่ะ
อืม อืม comedy นี่เขาทางไหม
จริงๆชอบมากเลยนะคะ
ใช่ไหมแต่ไม่ค่อยได้เล่นไง
แต่เรา ใช่ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าพอได้เล่นแล้วก็แบบเหมือนชอบอะเหมือน ชอบบรรยากาศด้วยมันบรรยากาศมันก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเขาบอกในกองเหมือนไม่ได้ไปทำงานกันเลย
แล้วกองเหมือนมาเมาส์กันมาเมาส์กันซะมากกว่ามาแกล้งกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามีแบบนักแสดงเยอะเนี่ยนักแสดงหลักเยอะค่ะ
อืม อืมอืมพูดถึงก้าวหน่อยพระเอกพระเอก
พระเอกก็คือพี่ก้าวเนี่ยก็เล่นไปประมาณครึ่งเรื่องแล้วเราถึงจะสนิทกันเพราะว่าเริ่มกล้าเล่นกัน
อ๋อเหรอ อ่า
จริงๆก็รู้จักกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบพอเล่นกันไปสักครึ่งเรื่องก็เริ่มแบบกล้าแบบแซวกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบยิ่งสนุกเพราะว่าด้วยบทด้วยอะไรมันตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมทำไมช่วงแรกมันมีความเกรงอะไรเขาเหรอหรือว่า
ไม่รู้หรอกเราเหมือนคล้ายๆกันมั้งคะก็คงแบบไม่ได้จริงๆเป็นคนกวนโอ๊ยกันทั้งคู่แต่ว่าแบบ
อืม
ยังไม่สนิทกันมากก็เลยไม่กล้ากวนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่ได้ยินกิตติศัพท์เขามาบ้างไหม
โอ้ได้ยินอยู่แล้วว่าแบบกวนโอยมากจริงๆกวนทั้ง จริงๆคือเหมือนแบบรุ่นรุ่นเดียวกันเกือบทั้งหมดนะคะแต่มีพี่กิ๊กพี่สายป่านที่โตกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็แบบทุกคนก็ยังน่ารักอ่ะยังแบบเมาส์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพี่นิกกี้ด้วยที่แบบตลกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมชอบ feedback ที่เข้ามาไหมพอใจไหม โอเคไหม
พอใจค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าแบบตลกมากแบบตลกมากหลายๆคนดูเป็นซีนซีนซีนหรือหลายๆคนก็ดูแบบทั้งเรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือเขาก็บอกว่ามันแบบ มันคลายเครียดเขามากเลยอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ดีใจ
อืมร้องเพลงประกอบละครอีกแล้วเนี่ย
จอง <laughs> ร้องทุกเรื่องร้องทุกเรื่องเพลงประกอบละครก็เพลงนี้ก็น่ารักดีหวังใจค่ะ
หวังเหรอ อืมเนาะ
เป็นแบบแนวแบบป๊อปป๊อปน่ารักเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ชอบมากเหมือนกันของ
อืม
อืม
เหมือนเป็นเจ้าแม่เพลงประกอบละครอะจริงๆอะเพราะจองมาทุกเรื่องจริง
ใช่ เราจองไง <laughs> เราเล่นเราเล่นคือแบบว่าแล้วแต่โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะสำหรับมุกมันเหมือนแบบว่า แบบเสียงถ้าแบบเสียงเพลงประกอบมันแบบเข้ากับหน้านางเอกอะมันอาจจะแล้วมันเป็นเสียงเราพอดีมันก็อาจจะแบบเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เนาะเออพอเราเป็นคนเล่นด้วยร้องด้วยก็ยิ่งอินด้วยปะ
มันอาจจะแบบเข้ากับโทนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมแต่เรื่องเนี้ยอะสนุกยังไงนอกจากที่แบบไปเล่น comedy แล้วอะไรเงี้ย สำหรับมุกอะ
ก็เรื่องนี้จริงๆก็ได้เพื่อนเพื่อนใหม่ๆด้วยแบบสำหรับมุกนะก็คือได้มิตรภาพใหม่ๆ
อืม อืม
ก็คือแบบเป็นเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันที่แบบ พอคัดปุ๊บก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ได้สำหรับมุกคือได้แบบได้ความรู้ในเรื่องของการแบบเล่น comedy ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบทำตลกมากแต่มันจะตลกไปด้วยแบบความต้องการของตัวละครอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วกล้องถ่ายก็แบบน่ารัก
อืมตอนถ่ายมีแบบขายมุกอะไรเงี้ยบ้างไหม
เออจะไปทางพี่ก้าวซะมากกว่ามุกก็จะแบบเล่นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ทันเขาไหมเราอะทันปะ
พอกันอะเวลาเขาส่งมาเราไม่ทัน เวลาเราส่งไปเขาก็งงอะไรเราส่งอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตลกดีค่ะเป็นบรรยากาศกองที่ดีมาก
อืม อืมติดใจไหม
ติดใจ
แนวเนี้ยเออ
แต่ว่าแบบตอนมันเร่งถ่ายทำมากๆเลยตอนนี้เพราะว่าถ่ายไป on ไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ขนาดถ่ายไป on ไปยังไม่เครียดกันเลย <laughs> ยังตลกกันอยู่เลย
อืมอันนี้ก็ยังถ่ายไม่เสร็จ
ใช่ยังถ่ายอยู่เลยค่ะ
อืม
เนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆนะแต่อีกไม่กี่คิวแล้วค่ะ3-4คิวเสร็จ
จะเสร็จแล้ว
มันกดดันไหมทำงานเร่งกับแข่งกับเวลาแล้วแบบแข่งกับทุก
ใช่
อืม
อย่างเลยอะ
ก็กดดัน
อืม
ก็แบบ ก็เหมือนแบบว่า ก็แต่มันก็ไม่ได้กดดันมากแค่ห้ามป่วยห้ามเป็นอะไรก็ตาม
อืม
ใช่แค่นั้น
เออเออแล้วเรารักษาอะไรเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวยังไงช่วงแบบมันบ่อยไหมที่เราต้องถ่ายไปออนไปเงี้ยเจอเคยเจอบ่อยปะ
ก็จริงๆอ๋อเจอค่ะเจอเหมือนหลังๆแบบ
อืม
เหมือนจริงๆช่วงหลังโควิดด้วยมันก็ทุกอย่างก็เร่งหมดเพราะว่าต้อง on แล้วแล้วก็ต้องเพิ่งเริ่มได้ถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็แต่ก็ไม่เป็นไรก็แบบรับมือได้
ก็ได้อืม
<laughs> จริงๆคนที่เหนื่อยก็คือแบบทีมงานซะมากกว่า
อืม
อืมอืมอืมอะงั้นหลังจากนี้มีอะไรให้ติดตามอีกบ้าง
หลังจากนี้ก็ยังมีอีกแต่ว่าเดี๋ยว รอฟังในแถลงข่าวแบบเปิดตัวดีกว่า
แอะ โอ้แสดงว่ายิ่งใหญ่
ไม่มันเป็นแถลงข่าวของแกรมมี่อยู่แล้วแต่ประจำปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่ามุกจะลงเรื่องไหนบ้างเพราะว่าจริงๆมุกก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
ตลอดปี ของแกรมมี่ อืม
อืม
อืมอยากเล่นแนวไหนอีกอะ
จริงๆก็อยากเล่นหลายๆแนวจริงๆโอกาสไหนเข้ามาก็เดี๋ยวลองดูว่าแบบชอบไหมบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในการแสดงมุกว่าเราโตขึ้นมาเยอะไหมอะจากวันแรกที่แบบเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย
ก็โตขึ้นเยอะเพราะว่าตอนมันจากไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าหนูไม่ได้เป็น หนูแบบอยากเป็นนักร้องไงเล่นเรื่องแรกก็ยังไม่ได้เคยเรียนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้เรียนรู้อะไรอะสิ่งที่
อืม
วงการให้อะไรกับเราบ้าง
อืม
มุกว่า มุกว่ามันคือมันอาชีพมากกว่ามันแบบ เรามีอาชีพตั้งแต่ตอน18แล้วก็17แล้วก็แบบ ก็มันทำให้เราโตขึ้น
อืม
มันทำให้เราแบบมีความคิดความอ่านที่ เข้าใจ โลกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบจะเร็วกว่าเพื่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืมคือตอนนี้ก็คือมองมันเป็นอาชีพหลักไปเลย
อืม เป็นอาชีพหลักไปแล้วอืมใช่ค่ะ
อืม อืมแต่ตอนนี้ก็เห็นมีทำอะไรหลายอย่างอยู่
ทำก็ทำร้านเสื้อผ้าด้วย SOS ค่ะ
อืม
ก็เป็น multi-brand ที่แบบนำแบรนด์แบบจาก IG จากแบบโซเชียลต่างๆเงี้ยมาลงให้มีหน้าร้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็แบบ ตอนนี้ก็แบบหลังจากโควิดมามันก็กำลังแบบไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะก็ใครสนใจก็มาช้อปปิ้งกันได้นะคะหรือว่าแบรนด์ไหนที่อยากที่จะแบบ
อืม อืม
มีหน้าร้านเป็นของตัวเองมีห้องลองมีอะไรแบบ มี shelf เป็นของตัวเองเลยเนี่ยก็แบบติดต่อมาได้
อื
<laughs> ขายของสุด
มขายของขายของ แต่ก่อนหน้านี้ก็เหมือนสะดุดครั้งหนึ่งนะที่แบบว่าเหมือนแบบมีคนไม่แล้วก็ที่มีร้านอะไรอย่างเงี้ยที่มีปัญหาก่อนหน้าเนี้ย
<laughs> โควิดใช่ไหมคะ อ๋อ
เออร้านช่องร้านเช่าอะไรอ่ะ
คือ อ๋อคือใช่ใช่คือเหมือนกับว่าร้าน ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ว่าในการที่จะซื้อเสื้อผ้าของเราไปแล้วก็ไปให้เช่าอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีว่าร้านเนี้ยเขาทำเป็นร้านใหญ่
อืม อืม อืม
แล้วก็ให้เช่าแบบ เขาใช้ชื่อว่าให้เช่าชุดของ SOS
อืม
แล้วก็ถ้าคุณอยากจะเช่าเนี่ยคุณไปลองที่หน้าร้าน SOS เลย
อืม
แล้วถ้าคุณเนี่ยได้ไซส์อะไรมาแล้วคุณค่อยมาเช่าที่นี่ซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะว่า
อืม
ตรงงานหน้าร้านเราอ่ะมันมีเขาเรียกมันมี cost ทั้งหมด
อืม
แบบค่าพนักงานค่าอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะให้ลูกค้าของเราจริงๆอ่ะ ได้ใช้แบบ ได้ใช้ ห้องลองได้ใช้แบบสิ่งอำนวยสะดวกที่เราอ่ะเป็นคนแบบจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ลูกค้าของเราได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมตอนนี้ปัญหามันได้ถูกจัดการอะไรไปเรียบร้อยหรือยัง
ตอนนี้ทางร้านก็มาขอโทษแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงจะไม่ทำอีก
อืมเจอปกติเจอปัญหาอย่างนี้บ่อยปะในการทำธุรกิจอะไรของพวกเราอ่ะ
อ๋อจริงๆมันก็มีเรื่อยๆค่ะจริงๆร้านก็มีขโมยมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
เราก็มีกล้องวงจรปิดแล้วก็จับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมเหมือนเป็นปัญหาของคนทำธุรกิจต้องเจอเนาะ
ใช่ปัญหาของคนมีหน้าร้าน
เออ
ใช่ค่ะ
แต่
อยากจะทำธุรกิจอะไรอีกไหมในตอนนี้
จริงๆอยากจะทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวลองดูลองรอโอกาส
อืมแต่เราเลยนี่ร้านอาหาร
หรือถ้าร้านอาหารหรือทำแบบคลินิกเสริมสวยอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องลองดูว่าแบบจะมีโอกาสทางไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ศึกษาอะไรนี้อยู่ใช่ปะดูแนวทาง
ก็จริงๆก็มีคุยตลอดแล้วก็อาจจะทำแบบพวก ของสวยๆงามๆเช่นแบบคอนแทคเลนส์หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะกำลังลองดูอยู่หลายอย่างเพราะว่าเนี่ยก็อยากมีธุรกิจเพิ่มเติม
เออ อืมเอาเวลาไหนไปทำ
ไม่มี <laughs> ก็มีอยู่ถ้าเราแบบแบ่งอะไรเงี้ย
เรามีทำคนเดียวไหมหรือว่าหาหุ้นส่วนอีก
หนูคงต้องหาเพราะว่าเป็นคนที่แบบทำคนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงแต่ถ้าเวลามีคนอื่นต้องแบบเราก็จะมีแรงมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืมเนาะเป็นคนช่วยคนนึงทำฝั่งนี้ฝั่งนี้อะไรเงี้ย
ใช่เพราะแต่ละคนก็จะแบบเชี่ยวชาญกันคนละเรื่องอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะแฮชแท็กมุกแปน
มีแฮชแท็กมุกแปนด้วยเหรอ
มันมีมุกแปนมุกแปนในทวิตเตอร์พี่เห็นอยู่
ว้าย มุกแปนเหรอ
อืมเหมือนเวลามันเกิดขึ้นตอนที่เราไปดินเนอร์กับน้องใช่ปะ
เอาไปดิน
ดินเนอร์
เออไปดินเนอร์
เท่ากันอายุเท่ากัน
อาจจะเท่ากันอ่า
เอาเท่ากันเหรอ
คือจริงๆอ่ะ มุกแปนเนี่ย จริงๆรู้จักกันมานานมากแล้วค่ะแล้วก็ไปรับรางวัลกันที่
อืม
Kazz Award เป็น
อ่า
Cute Girl of the Year กับ Cute Boy of the Year
อ่า
แล้วก็เลยเหมือนแบบว่าได้พูดคุยกันมากขึ้นในตอนนั้นเพราะว่ามันมีสัมภาษณ์อะไรหลังจากนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมุกก็แบบเชิงแบบว่าตำหนิเพื่อนอะเพราะแบบว่า ให้ฉันตอบคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบ อะไรเขาก็ผายมาให้เราผายมาให้เราแล้วก็แบบอะไรเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าวันนั้นน่ะไม่ได้เป็นสองคนค่ะไปหลายคนเหมือนที่แบบทุกคนเห็นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเหมือนแบบเขาก็สนิทกับแบบรุ่นพี่ที่สนิทกับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เลยมาแจมแค่นั้นแหละค่ะ
อื มแล้วแฟนๆเห็นแล้วก็แบบจิน
เนี่ย เคมีมันได้
อ่า
เออไม่ได้อะ เคมีแม่ลูกอะ
เอ้ยมีเขาบอกเขาดูแล้วเขารู้สึกว่าแปนเขินเราอะไรอย่างนี้
แปนมันเขินทุกคนแหละทำ
เอาเหรอ
ไม่แปนไม่ได้เขินหรอกแปนเป็นคนนิ่งอะสำหรับมุกนะเขาเป็นคนไม่ค่อย react กับอะไรแล้วเหมือนหนูว่าแฟนคลับอาจจะแบบเฮ้ยทำไมนิ่งจังเลยอะไรเงี้ยจริงๆก็อาจจะเบื่อก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิท
เออแต่มุกแบบมีเพื่อนสนิทที่เป็นแบบสายแบบว่าเป็นพระเอกอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเนาะเพื่อนแบบผู้ชาย
อืม
จริงๆแบบเพื่อนจริงๆก็เพื่อนเยอะเป็นคนพูดเยอะก็เลยมีเพื่อนเยอะ
อะไรเงี้ย เออเพื่อนเยอะ
จริงๆแบบจริงๆแค่เด็กแกรมมี่ก็คือเยอะมากๆแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็เด็กแบบ จริงๆนักแสดงวัยรุ่นมันก็แทบจะสนิทกันหมดวงการนั่นแหละอะไรเงี้ยเด็กผู้หญิงก็สนิทกันเยอะค่ะ
อืม
แล้วมุกเป็นคนแบบ ส่วนใหญ่มุกก็ hang out กับเพื่อนเพื่อนที่เป็นเพื่อนในวงการเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนมหาลัยก็ไม่ค่อยเจอกันทำงานกันคนละสายคนละทางกันหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
วันว่างก็จะไม่เหมือนกันด้วย
อืมซีเรียสไหมเวลาที่เราแบบสนิทกับใครแล้วมันก็จะถูกจับจิ้นหรืออาจจะแบบมีการมองว่าเอ้ยมันยังไงต่อวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆอะมุกก็ถามแปนว่าแบบคือแปนมันก็เอามาให้ดูว่านี่อย่างงี้งี้นะอะไรเงี้ยมุกก็ถามว่าเฮ้ยมันแล้วมันไม่กระทบหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แปนก็บอกว่าเฮ้ยชิลๆคือมันไม่ได้มีกระแสลบเลยคือแบบว่าทุกคนเขาก็อยากให้แบบเหมือนอยากให้แปนเหมือนแซวแปนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อ๋อโอเคถ้าแบบถ้ามีอะไรก็บอกนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่อยากแบบ
อืม อ่า
คือเราก็ไม่อยากให้เราเดือดร้อนด้วย <laughs> เขาเดือดร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆจริงๆมันคือแบบแปนไปในฐานะแบบเพื่อนของทุกคนไม่ใช่มากับมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าตอนนี้เป็นยังไงคะสาวโสด
สาวโสดก็แบบบ้านสาวโสดเลยค่ะ
<laughs> อาบ้าสาวโสด
เหมือนมีอาถรรพ์ <laughs> เหมือนมีอาถรรพ์ว่าต้องโสดไปตลอดชีวิต
ทำไมเป็นอย่างนี้
<laughs> แต่ในเรื่องคือไปช่วยเขาให้แบบเราเป็นคิวปิดช่วย
อ่า
ในชีวิตจริงอะเรื่องตัวเองให้รอดก่อน <laughs> ก็ทำงานก่อนละกัน
อืม
ก็ หนูก็เชื่อว่าถ้าถึงเวลามันก็จะถ้าถึง timing ของมันก็จะดีๆเองแล้วเราเชื่ออยู่แล้วว่าเราชีวิตนี้เราต้องได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมมันก็เป็นช่วงชีวิตที่ใช้ชีวิตชิวๆ happy ของเราไปใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะจริงๆแบบเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยค่ะอยู่ไปอยู่มาก็จะ25แล้ว
อืม
เร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เร็วมากเลยแล้วก็ตอนเด็กๆก็คิดว่าโอ้อยากจะแต่งสักแบบก่อน30
อืม
โหถ้าจะไม่มีหวัง เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
พอมุกไม่มีหวังแล้วพี่ก็เหลือแล้ว
เออพี่เอาจริงๆมันเร็วมากเลยเนาะแบบอายุแบบช่วงแบบหลังจาก22มาเนี่ยปั๊บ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 
อืม อืม
เร็วมาก
ปีเนี้ยกระพริบตาก็คือจะสิ้นปีอยู่แล้ว
ตายแล้ว ใช่จำปีไม่ได้ตอนเนี้ยแบบว่าแบบ <laughs> ว่าพศอะไรอ่ะเพราะว่าแบบเร็วเดี๋ยวนี้เร็ว
ได้เหรอ อืม
ค่ะ
อืมก็คือตอนนี้ก็คือเรื่องความรักคือพักยังไง
หนูไม่ได้ปิดอะก็แต่ก็ไม่ได้เปิด
อืม
แม่ก็ดูถ้า ก็เชื่อว่าถ้าเราแบบ ถ้ามันถึงเวลาของเราจริงๆเราก็คงจะชอบใครสักคน <laughs> ค่ะ
อื ม อืม
ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ <laughs>
มันนิ่งขึ้นไหมในเรื่องความรักหรือแบบหรือมุมมองความรักมันเริ่มแบบว่าเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างไหมอะ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ลองมาจากเรื่องอื่นๆแล้วอะค่ะแบบ
อ่า
จริงๆแบบจริงๆพอยิ่งอายุเยอะขึ้นมันก็
อืม
หลายๆอย่างมันสวนทาง เหมือนตอนเด็กๆเนี่ยโอ้ยเรื่องความรักจะเป็นเรื่องแบบใหญ่มาก
อืม
แล้วเรื่องงานมันจะเป็นเรื่องที่เราเป็นงานอดิเรก
อืมอืม
<laughs> เรื่อง เรื่องครอบครัวเป็นสิ่งที่มีอยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ยแต่พอโตมาปุ๊บเนี่ยคุณพ่อเสีย
อืม
เออเราก็งานก็เราก็ต้องเป็นหลักของบ้านมากขึ้น มันทุกอย่างมันก็จะสวนทางกันเราก็จะรู้สึกแล้วว่าโอ้อย่างเงี้ยครอบครัวอันดับหนึ่ง
อืม
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยสูญเสียใครเลยอะ
อืม
ไม่เคยรู้เลยว่า ไม่เคยรู้เลยว่าเราต้องรีบกลับบ้านยังไงเราต้อง
อืม
ใช้เวลาครอบครัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องถ่ายรูปกับครอบครัวยังไงมากมากกว่าที่จะไปถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นั่นคือแบบมันก็เลยสวนทางกันทำงานก็ต้องทำงานมากขึ้นแล้วก็เรื่องความรักอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบรองลงมาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วต่อไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะใช้เวลามากขึ้นไหมในการที่จะเปิดตัวหรือจะศึกษาใครสักคนอ่ะ
อ๋อ ก็ จริงๆก็คงศึกษานานขึ้น แต่ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องว่าศึกษานานศึกษาเร็วแต่คิดว่า ถ้ามันถึงเวลาเราก็จะเจอคนที่เราชอบ
อืม นี่ตอนนี้ฮอตไหมฮอตไหม
เออมันก็มีคนมาจีบ <laughs> พี่หนูก็แบบแต่เราก็แบบเราก็ผู้หญิงแหละมันพอโสดคนมีข่าวคนก็รู้อะไรเงี้ยคนก็มาจีบแต่เราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
อืม เนาะไม่รีบเนาะ
ใช่ใช่ใช่
พี่เมฆว่าไงพี่เมฆต้องสกรีนไหม
พี่เมย์ก็แบบว่าไม่ได้สกรีนมากหรอกแต่พี่เมย์ก็แบบว่า พี่เมย์เขาก็เคารพการตัดสินใจมุกตลอดอยู่แล้วแบบเขาก็รู้ว่ามุกแบบโตแล้วเขาก็บอกเงี้ยเขาบอกให้คิดเอง
เนาะ อืมเนาะ
อืม
อ่ะได้ละโอเค
อ่ะ ฝากงานฝากงานฝากงานมีอะไรบ้าง
ฝากนะคะฝากบ้านสาวโสดนะคะแล้วก็เพลงประกอบบ้านสาวโสดนะคะก็คือหวังใจนะคะก็ฟังได้แล้วนะทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะคะแล้วก็ ผลงานต่อไปนี้ก็เดี๋ยวรอดูกัน <laughs> นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ